Happy Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า นะครับตรุษจีนนี้เบนซ์เคขอมอบอั่งเปาสูงสุด สามแสน บาท เฮงเฮงเฮงต้อนรับตรุษจีนนะครับ ห้ามพลาดโอกาสพิเศษดีๆแบบนี้สำหรับไฟล์ของเราในวันนี้นะครับ มากันอีกแล้วกับรถที่คุณลูกค้าถามหากันมาเยอะมากๆนะครับ กับรุ่นนี้ Mercedes-Benz E สอง สอง ศูนย์ D เอ เอ็ม จี Sport นะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเอง Warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ก็ยังมีถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วที่สำคัญราคาคันนี้นะครับ เพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับอยู่ที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลลิตร ในส่วนของตัว part ชุดแต่งอันนี้มาพร้อมด้วย part ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Sport Package นะครับก็ให้ความสปอร์ตให้ความหรูหรานะครับระบบไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี High Performance นะครับกระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille นะครับการดีไซน์ของตัวรถ อี สอง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Sport คันนี้ต้องบอกว่าเป็นโฉม facelift นะครับก็มีในเรื่องของการเปลี่ยน part ชุดแต่งด้านหน้านะครับในเรื่องของโคมไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับเพิ่มความหรูหราที่มากกว่าเดิมนะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับก็เป็นแบบ power dome ด้วยนะครับล้อด้านข้างตรงนี้เป็นล้อลายเฉพาะรุ่นเลยนะครับของ เอ เอ็ม จี Sport เท่านั้นนะครับให้ไซส์ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วเลยนะครับและสำหรับตัวสีรถนะครับโดดเด่นมากเพราะว่ามาพร้อมด้วยสีเทาสีใหม่นะครับ Graphite Grey นะครับเป็นสีเทาดำเลย สวยงามหรูหรานะครับแล้วก็ในส่วนของประตูนะครับยังมาพร้อมด้วยประตู keyless นะครับที่เราสามารถพกกุญแจตัวล็อกรถเปิดรถไม่ต้องใช้กุญแจ
Yes.
ระบบความปลอดภัยด้านข้างก็มีระบบ Blind Spot ด้วย นอกเหนือจากด้านหน้าแล้วนะครับที่มีการเปลี่ยนโฉมไปนะครับด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็มีการเปลี่ยนดีไซน์ให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมีความสวยงามมากขึ้นฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมด จุดเด่นของตัว อี สอง สอง ศูนย์ พอไม่ใช่ระบบ Plug-in Hybrid คือความลึกและความจุจะมีมากขึ้นนะครับเนี่ยกระเป๋าเดินทางถุงกอล์ฟเนี่ยใส่ได้แบบสบายๆเลยเอาเป็นว่าตัวรถคันนี้นะครับไม่ได้มีกันเข้ามาบ่อยๆนะครับเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นโฉม Facelift ซึ่งมีรถน้อยมากในท้องตลาดนะครับและที่สำคัญคันนี้ได้ปี ยี่สิบสอง ไมล์ก็เพียงแค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเอง หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือสนใจรถคันอื่นทาง เบนซ์ เค ของเราสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกแบบจุใจกันกว่า สองร้อย คันเลย ความกว้างนะครับของ E เนี่ยคือกว้างมากเบาะเนี่ยนั่งได้ สาม คนนั่งได้แบบสบายๆเลย แล้วก็ภายในนะครับโปร่งโล่งนะครับตัว legroom headroom นะครับเหลือๆเลยนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันต่อสำหรับ อี สอง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Sport คันนี้นะครับเป็นโฉม facelift นะครับก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันของตัวหน้าจอที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูครับไปชุดคอนโซลของ E-Class เป็นชุดคอนโซลขนาดใหญ่อยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องของตัวฟังก์ชันหน้าจอที่มีการเปลี่ยนแปลงเลยคือไซส์ของตัวหน้าจอที่ใหญ่มากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอตรงเรือนไมล์ตัวนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยน display ได้ หรือรูปแบบของตัวหน้าจอตามความต้องการได้นะครับ จะมีคลาสสิก มีสปอร์ต แล้วก็ progressive ให้คุณลูกค้าเลือกนะครับในเรื่องของการดีไซน์นะครับ ส่วนหน้าจอตรงนี้รองรับในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับสมาร์ทโฟนคือระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ไฟ Ambient Light ต่างๆนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนโทนสีไปเลยตามความต้องการได้ถึง หกสิบสี่ โทนสี อันนี้ก็ในรุ่นของ Mercedes-Benz ในรุ่นใหม่ๆหลายๆรุ่นเนี่ยก็จะมีมาให้หมดแล้วนะครับ อันนี้นะเห็นไหมครับ ตัว อี สองสองศูนย์ นะครับที่ผมอยากจะนำเสนอเนี่ยเพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท คุณลูกค้าได้ใช้รถคลาสที่เป็นคลาส E นะครับพร้อมกับได้เป็นตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับจุดเด่นของเครื่องยนต์ดีเซลแน่นอนครับคือประหยัด อัตราการเร่งดี แล้วที่สำคัญคือไม่จุกจิกดูแลง่าย อนาคตลูกค้าซื้อไปใช้แล้วมีการขายต่อเนี่ยแน่นอนครับตัวดีเซลเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องกว่าแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าในงบประมาณเพียงแค่สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz อี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Sport นะครับกับรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับคุ้มค่าคุ้มราคากว่าคันนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ Warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ก็ยังมีถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์และเคเราตั้งเพียง สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับมาที่ BENZ เอ็น เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ